สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิมเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิมเพชรยนต์รถกระบะและรถครอบครัวนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถกระบะสี่ประตูยกสูงนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะ ชุดแต่งรอบคันกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นชุดแต่งเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหาอยู่นะคะ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ เป็นโตต้า เป็นโตต้ารีโว่ Prerunner สี่ประตูนะคะ TRD สองจุดสี่ อี นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ได้เป็นสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ ออกรถศูนย์บาทกับบริษัทกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะคะ ตามพิมพ์มาเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบสีดำตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตต้านะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ สี่ศูนย์สามห้า นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi reflector นะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี สองพันสิบเก้า นะคะแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ ได้แม็ก ที อาร์ ดี เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะได้ยางปี สองพันสิบเก้า ทั้งสี่ล้อเลยนะคะ มีราวบันไดสีดำมาพร้อมนะคะ ตัวน็อตต่างๆนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ จะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ ได้เป็นกระจกแท้เดิมจากโรงงานด้วยนะคะ มาดูในส่วนของภายในกันเลยนะคะภายในของเขานะคะ ก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ มือจับแบบโครเมียมนะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ คุณลูกค้า พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มาพร้อมกับจอทัชสกรีนนะคะ ได้เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ ได้เป็นเกียร์ธรรมดามาให้นะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีแดงนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในจะเป็นสีดำตัดด้วยสีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยด้ายสีแดงสวยๆแบบนี้นะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ มาพร้อมกับพรม สีดำนะคะ คุณลูกค้า นี่ที่พิงแขนมาให้ตรงที่พิงแขนสามารถใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาพร้อมนะคะ กระเป๋าจิงโจ้นะคะ ตัวห้อยสินค้านะคะสำหรับคันนี้ออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะโตโยต้า Revo สี่ประตูยกสูงอยู่แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตนะคะน็อตเดิมนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นสีเดียวกับตัวรถรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาพร้อมเลยนะคะ คุณลูกค้า มาดูในส่วนของแม็กไลเนอร์แล้วก็บาร์ด้านหลังของเขานะคะ เดิมๆกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะพื้นที่ใส่ของกว้างมากนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียม แล้วก็มีกล้องถอยหลังมาให้นะคะ ในส่วนของชุดไฟท้ายของเขานะคะ จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ คุณลูกค้าสติกเกอร์นะคะ ที อาร์ ดี นะคะ คุณลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหาสี่ประตูยกสูงแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ติดกันสาดมาให้แล้วนะคะ สี่บานนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจ Toyota Revo Prerunner ที อาร์ ดี สองจุดสี่ อี นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ได้เป็นสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพจยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้นะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ออกรถศูนย์บาทกับบริษัทเพชรยนต์กันได้เลยนะคะ ไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตในส่วนของตัวน็อตได้เป็นสีเดียวกับตัวรถรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ แผ่นเพจนะคะ แบตเตอรี่นะคะ คานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ตรงคานสังเกตจุกยางนะคะ ตัวน็อตต่างๆนะคะ คุณลูกค้าจุดแต้มสีเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง สองพันสี่ นะคะ ภายในห้องเครื่องไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ เป็นเครื่องแห้งๆนะคะ เดิมแท้จากโรงงานนะคะ คุณลูกค้ามาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาก็เดิมๆกันเลยนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ คานต่างๆนะคะ รถของเรารับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีนะคะ มี warranty หลังการขายอีก สามสิบ วันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหา Toyota Revo Prerunner สี่ ประตู ที อาร์ ดี Sport Revo นะคะ สองจุดสี่ อี นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ได้เป็นสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพจยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดห้าเก้า นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามีสองสาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ และ อี พี ต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ